โอ้ยสากไหม
มาครับผม <laughs>
สากไม้สากนะครับ มันมือมาก
อันอ้ายเอ้ยตายแล้วจะไม่ให้ขึ้นจากของกันแต่ว่าเนี่ย
เจอร้านก๋วยจั๊บตอนกลางคืนครับวันนี้อ๋อเพื่อนสาวสิเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
แต่ว่าแต่ว่าตำส้มตำเมนูนี้ตำส้มตำลวกผัก
อืมตำตำหุ่งลวกผักดูกันกระเด็นสูตรเดียวกันเลยสำเพาะก๋วยจั๊บเพิ่นนัวเหรอแหม <laughs> นี่ครับผม
รุ่นบ่เหลือหยังกับคนคิวกับบ่ยัง
เออ อ๋อผักบุ้งแหม
จะลวกไงจะลวก
กินสดกับลวกได้แซ่บผักบุ้งมัน
ลวก
ลวก
เพราะแมนเพราะว่ามันเป็นผักบุ้งเขาเก็บมาจากหนองมันเลยสวย มันเลยงาม
เออ
พันศาสตร์บัดที่นี่หามันมีประโยชน์พยาธิเด้น้ำใบผักบุ้งต้องกิน
มาเบิ่งใส่บักหุ่งเพิ่นฝานไว้เรียบร้อยอืมเป็นตาแซ่บครับฝานแบบนี้
ตำแบบบ้านๆ
เออก๋วยจั๊บยังเหลือเส้นอยู่
เบิดแล้ว
<laughs>
เบิดจนบ่ยังหยัง
เหลือแต่เส้น
เสร็จก็ได้เฮ็ดเอาไหม
เดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศเราสิจวดกันไปตอนกลางคืนครับมื้อนี้มีเพลงเปิดฟังได้ชิลๆพร้อมบรรยากาศดีนี่มียำครับผม
อยากให้เที่ยอยู่
แล้วมีหมูสเต็กสเต๊ะซั่นดอกครับผมโอ้สุดยอดเลยบรรยากาศดีใต้ร่มทัน
อย่าเป้า
บ่
อย่าเป้าอย่าเป้า
อ๋ออยากถ่ายทุกอย่างเนาะ
เอาส้มตอนบอกมึงยาหันเมื่อยเยงเนาะ
เออ ข้างล่างสิล่ะครับมาชิมบ่แม่นแต่ก๋วยจั๊บแนวอื่นเพิ่นก็เฮ็ดได้นี่ชูรสกระเทียมอยู่นี่น้ำปลา
ทำ ทำแซ่บหมดเลยนะคะ
เออ แซ่บฮอดคนเพิ่นว่า
เป็นคนที่ทำกับข้าวแซ่บมาก
เออเข้าคอนเซปต์ Luk Esan เลยแซ่บมากปลาแดกมาแต่ไสเพื่อน
อุ๊ย อันนี้ อันนี้มันเป็นปลาร้าเขา
มีหนอนอีหลีเดะนี่เหลียวเบิ่งนี่
พี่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  กูปลาแดกอีนี้อยู่พี่
ไสอ๋อ อ๋อเดือดแล้วต้องเดือดเดือดบ่ลวกผัก
ใช่
เออทีนี้ลงไปครับผม
ลูกน้องมาทุกคนเล่นบ่
บ้านละส่วนไอ้ด่าแหม่สิว่าบ่เอิญเอิญมันแนมกูให้ยามมัน ฮะ
สุดยอดตำบักหุ่งลวกผักบุ้ง
ทอดไข่ห่อนๆใส่ผักขาเนาะ
อืมก็สุดเท่านั้นแหละคันว่าทอดไข่มันร้อนเห็นบ่คันน้ำเดือดมันสิเขียวคือเก่าเด้อครับผมแซ่บพร้อมคนทางอื่นเห็นนี่โอ้อยู่ประเทศนอกนี่น้ำลายเหี่ยนำแหล้วตำบักหุ่งปลาแดกนัวๆ
โอ้ยแต่อันอันเห็นเด้อกินก๋วยจั๊บนะ
เออ
อยู่อันเกาหลีเขายังอุ้ยจะแม่นเฮ็ดเป็นตาแซ่บคักว่าซั่น
คือบ่หาแนวใส่ดีดีแหน่ขวดมึงเด้อพู้นน่ะ
พี่เดี๋ยวแบ่งให้พี่
ใส่บ่ปลาแดก
ใส่แล้วครับ
โอ้โห
อย่าลืมตอนเพิ่ม
สุดยอดเลยปลาแดกเบิดปุกเลย ปลาประเทศนี้ เอ้ยมันบานนี่ดีครับนี่ล่ะแซ่บ ส่วนการแข้งโคกว่า ธรรมดารุ่น
เขา แบบบันเฮ็ดแบบบ้านๆเนาะแข้งกกต่ำเพราะว่าสมัยตะกี้เขาใส่บวง
เออ เสียงกดจวดจวดพร้อมเลย เที่ยเดียวแซ่บเลยอยู่บ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแซ่บเลยจ้ะ
โอ้
บ่ต้องซิมเลย
ของแท้ครับผม
ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้
ลูกสาวไปไสล่ะ
ไปกินเนื้อย่างค่ะ
ลูกสาวเพิ่นสวยเด้อครับ
มาหามามาหาแม่มาถามหาลูกสาว
<laughs>
เป็นลูกเขยบ่คะ
อ๋อแต่แซ่บอีหลีนี่แหละเขาก็ผักลวกเลยล่ะนี่ บึ
ไม่ต้องชิมค่ะดูกัน
้ย <laughs> สุดยอด โอ้เข้ากันอีหลีแหละกับลวกผักบุ้งมาที่นี่
อืม
คักเลยว่ะ
แซ่บบ่คะ
เบิ่งก็รู้แล้วว่าแซ่บคัก กินได้หลายคนบัดทีนี้เนาะ เอาลองชิมเลยครับผม เฮ็ดจั่ว
ช่วงนี้มันมักสีตอนปลาแดก
แม่น โอ้โห ครับ ตอนปลาแดก โอ้ย อยากลองแล้วบัดทีนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับผม
ยังไม่หมด
มาครับเมนูตอนเย็น
อีน้องนัด ไม่หรอก
ยืมยังก็ลวก วุ่นวุ่นวุ่น
ใส่ครับผม
เห็นบ่ผุนอยู่โต๊ะผุนเห็นบ่ผุนโต๊ะผุนอันนี้มันอยู่หัน น้ำก๊อกน้ำนะ
ทำไมต้มพร้อม อืมข้าวเสน่ห์ใช่พร้อมที่นี่ยาวขาว่าน
กินผมมันดอกว่ามันอย่างนี้ มันมีบ้างนั่น
<laughs> เส้นอื่น
ยังนี่คาบ้านนี่
เส้นผมแหม่คือมือนั่น
ดีๆจังใส่
เข้มบ่ตำบักหุ่งเข้มบ่
มีร้านจังแซ่บกับลวกผัก โอ้ยสีแดงครับผมนี่ล่ะ
เข้มอยู่บ่
ที่เด็ดเลย
พุ่นแม่นว่าอยู่โต๊ะพุ่นแม่พุ่น
กินได้
บ่ว่านี่ข้างนอกนี่แหม่มองรอดจีจีนั่งนั่น
กันใจดีครับมันสีกไว้ให้พร้อม
คนกินบ่ฉีกเนาะ
กินให้เบิ้งนะกินให้เบิ้งนะครับนะครับ
กินให้เบิ่งบ่แซ่บเด้อเด้
เออ เออเบิ้งก็หูแล้วปลาแดกเปื่อยๆจังซี่
ปลาแดกนัวนี่ปลาแดกมันบ่เค็ม
เออ
ทอดขึ้นก็แซ่บใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บ
คำใหญ่ๆบ่คำใหญ่กินบ่เป็นเด้
หน่อยโพด
ใส่อะไรก็แซ่
<laughs> เส้นเดียวไว้ว่าหุงไหม
บ มันเผ็ดนะ
โอ้ อ่ะจัดไปเรื่อยๆ
กินหลายบ่ได้มันเอ็ม อืม
กินมา
คมบ่เพื่อน
อืม ผู้ใดมักหมูผู้แซ่บบ่วะ
นะครับ ลองลอง อืมกรอบมาก ครับจับ
เส้นเบียร์ทั้งจับ <laughs> มักเบียร์
เนาะไม่เสิร์ฟ
เอาเนี่ยเรื่อง
นะครับขอลองลวกผักก่อนโอ้ยผักบุ้งไหม
อันนี้น่ะ ไอ้ตั้มเอามาให้แต่เที่ยวนั่นแกงข้าวโพดแซ่บๆ
แมนแกงผักบุ้งใหญ่เขาจะเป็นผักบุ้งที่ใหญ่ๆครับมัน
อันนี้มันมันมันบ่ทันละใหญ่คักพอช่วงนั้นเด้เนี่ยมันถึงจะเกิดใหม่
อืม
แซ่บบ่
อืมบ่ใส่ผงชูรสน้ำปลาหน่อยถึงแซ่บเลย
พวกไผกระใจผมสุรสเนาะ
อืม
เอาลวกผักใส่ผงชูรสมันแซ่บเด้
แม่น มาตอนปลาแดก เอาหุงมาที่นี่
อื้อ ขึ้นมาเนี่ย
อืม
เข้มมา
เค็มตัวแซ่บ
เข้มอยู่ปลาแดก
อืมไปกินปลาแดกน้ำ
แต่ว่า ฉีกตอนน้อยๆมันจังบ่เข้ม
ข้าวเหนียวห่อนๆมาที่นี่ เอาครับเอาไป ม่วนเลยนั่นแหละ อืม
มันกินคำใหญ่เลยเนาะ
ลวกได้พอดีเนาะ ลวกได้พอดีได้จังซี่นี่มันจะเป็นเปื่อยๆพอดีแล้วก็บ่
บ่นิ่มหลาย
อืม
บ่แข็ง
แม่น
แต่ก็
ถ้าบ่จำนึงก็กินบ่แซ่บ
แม่นต้องลวกได้พอดีจังซี่ล่ะปุดๆพอดีเปื่อยหลายก็บ่แซ่บเด้อันนี้ถือว่าลวกได้พอดีนะ
เอาจังว่าเฮ็ดหยังก็แซ่บ
สำหรับสายลวกผักแม่นลวกผักก็บ่แม่นแนวง่ายต้องกายถือ
เฮ็ดหยังก็แซ่บ
อืม
โอ้ยอีแซ่บ อีแซ่บเด้อเนี่ย
<laughs> อีแซ่บ
อืม
มา โอ้ย ต้องหน่อไม้ต้มก่อน อื้อหือหวาน เด็ดเลย เรากินกันไปเรื่อยๆครับผม
มันส่งอยู่บ่
ใส่กรอบๆขีบสองเลย
ถึง
แก้วเอื้อยบ่เอามาอืมแก้วเอื้อย
อืม
คนก่อนนะคะ
ไม่ต้องเฮ็ดน้ำจิ้มแต่มีแต่บักหุ่งนัวๆสิ
ขอบคุณค่ะ
แซ่บมาก
บ่เคยเห็นมือมือชงก็เห็นเด้อมื้อนี้ <laughs> แต่เก่าบ่ชงนะ
คุณจงเล่าน่ารักมากเลย
อืม
อื้อหือ
เอามาถึงไทย
เออน้อยจังซี่น่ะอยากให้กระต่ายมากินนำเว้ย
มาแล้วมาแล้ว มาครับมา
เออถ้าหากระต่ายกันเด้อ ใครอยู่ผู้ใดกินคำใหญ่ได้เอ้ยกินคำใหญ่บ่ได้
มันแซ่บนะครับ แต่มันแซ่บเคยกินทั้งทีมันก็เลยเป็นแบบนี้
จะได้เห็นทั้งโต๊ะ
อื้อหือ ลวกเลยพอดีเลยไม่เห็นว่า มันเตะแล้วมึง มันครก บ่แซ่บเท่าใส่หมูครับอยู่ซื่ออยู่เนาะแซ่บซุมากเนาะ
อุ๊ยอุ๊ยทำไมมันเป็นอย่างนี้หนู
มาปืนตัวนะ หูยตอนใหญ่ๆมาแล้ว สุดยอดเลย
น้ำลายไหลซะแล้ว
ไอ้บะลองกันนะ
ไอ้บะกินไหมไอ้
ร้อนยัง
นี่แหละครับปลาแดกนี่นะ
กินดีบ่
โอ้
โอ้
แซ่บ
ย
อะไรที่มันเหม็นน่ะมันแซ่บหมดล่ะ
เด้อ
เออ
<laughs>
โทรศัพท์ตัวแจ้งแต่ว่า
รายการครับผม
เห็นหมดอยู่บ่นี่
เห็นหัวหินหิน
ไอ้วะ
โอ้
เดี๋ยวพาไปกินปลาหลังบ้านดีกว่าจังมือครับผม
เออบ่ได้วางก่อน
เนาะครับเนาะปลาติดตัวใหญ่แล้ว
ระวังกลางเด้อ
อย่ามา
อยู่หั่นนะ
เอากินได้
เบ้าดีขี้ที่กับว่าเนี่ย
โอ้ปานมาถือด่านซะละ
กินได้ค่ะกินได้
เคยไปกินแล้วอยู่หั่นตัวใหญ่มากครับผมสุดยอด
บ้าบ่ไปภาษาทางไหนเนาะ
อืมครับ
อยู่ภาษาทางไหน
ปลาแดกเกลือหรือว่าที่นี่เกลือนเลย
ตัวนี้แซ่บกว่าตัวน้อยเด้อมันบ่เค็ม
อืม
หน่อยมันมันเกลือบ่เขา
มัน อืมมันเค็ม
โอ้ผักบุ้งหลายๆสิเบิดแล้วครับผมเป็นจั่งใด ประมาณสิบนาทีได้นี่ สุดยอด มาครับประเทศนี้อ๋อเจ้าของร้านโชว์เต็มแล้วครับประเทศนี้
ให้ยืมกันนะ
เออ
เฮ้เฮ้เฮ้ เป็นสาวสา ที่บ้านเพิ่นก็ว่าบ่ดีหาเลาะมองหันมองนี่ตูดกินเหล้าฟรีอย่างเดียว ความเขียวยืนหนึ่งเด้อค่ะละสะไพสิว่าฉันบ่หัวซาดอกครับคุณหมอลำรถแห่ยศสักคอยบ่โดนดอกเดาทั้งโพนพุ่นแล้ว
โอ้สุดยอดเลย
ติดใจเอาติดนั่นติดนี่
ติดนี
ติดนี่นั่นซะน้องไอ้หลงรักน้องผู้เดียวไอ้หลงรักน้องผู้เดียวไอ้ฮักตาน้องผู้เดียวฮักน้องผู้เดียวซะเด้อ
้
นี่เมนูส่งท้ายเอาครับผมโอ้ยมาม่ารสต้มยำกุ้ง นี่ลูกชิ้น
คอเย็นอีกแล้ว
อื
แซ่บมาก
ม สุดยอด